วันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ขอโอกาสหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบลพระเถรานุเถระทุกโลกขอเจริญพรท่าน ในอำเภอเมืองอำนาจเจริญตลอดถึง ญาติโยมพี่น้องสาธุชนทุกท่าน
ไม่ลูกหลานมามานำบ่
ในลำดับต่อไปจะเป็นการตัดหวายลูกนิมิต
ให้เพิ่น
หลวงพ่อก็ชี้แจงฟังมาเด้อตั้งใจฟังดีๆทุกคนที่เป็นเจ้าภาพ
บ่ให้ยายจะให้เพิ่นนั่นตัดซอย ท่านได้ตัดเด้อตอนนี้ท่านได้ตัด อืมรอซะก่อน
ให้คณะเจ้าภาพถ้ามีเจ้าภาพหลายคนให้คนหนึ่งเป็นตัวแทนนอกนั้นก็จับต่อกัน ให้เจ้าภาพทุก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 คนเข้ามาเตรียม มาเตรียมพร้อมที่สถานที่เข้ามา จับแขนจับอะไรกันก็ได้คนหนึ่งเป็นคนตัดนะแล้วก็ต่อต่อกัน แต่ละจุด แต่ละลูกทั้งแปดลูกก็เหมือนกันแล้วก็ลูกเล็กก็เหมือนกัน นะ แล้วก็ระมัดระวังเวลาฟัน นะระวังมือระวังอะไรด้วย ค่อยๆฟันฟันเน้นๆตั้งใจฟันแล้วมันไม่ขาดก็ตัดหลายครั้งเอา ถ้าพร้อม หลวงพ่อฟังหลวงพ่อถ้าหลวงพ่อให้สัญญาณหลวงพ่อจะนับ นับเรียบร้อยแล้วก็ค่อยตัดเออสำหรับในช่วงนี้เจ้าหน้าที่ ของกองระฆัง ของกองระฆังเตรียมพร้อมเด้อนะเตรียมพร้อมประจำที่ ไม่ว่าจะเป็นของกองระฆังสัญญาณป่าประกาศ ให้เราทวยเทพสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลได้รับทราบอนุโมทนากับเราทั้งหลายด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอเชิญเจ้าเจ้าภาพ นะทุก เจ้าภาพเข้าประจำที่ด้วยเด้อ พระสงฆ์ทั้งมวลก็เตรียมชยันโตด้วยนะครับอาลุกมาเลย นะลุกมาจากมา ลุกขึ้นมายืนต่อกันเลยมันมันมีสามเส้นเส้นสี่เส้นใช่ไหม ระหว่างตัดทีละคนนะตัด
ลองลองลองเอามีด
เอาเจ้าภาพเจ้าภาพฟังเสียงสัญญาณ
เอานี่เอานี่ออกก่อนกันเลยได้นี่
พ่อนับ
ต้องจะต้องจะภาพเด้อ
นับแล้วก็เตรียมพร้อมนะระหว่างมือเด้อ ให้คนหนึ่งเป็นคนตัด
เตรียมยืนเด้อข้างล่างฟังเสียงหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเด้อ
มีผู้กับจุดผู้เด้อของของข้างเตรียม
สลับกันได้ระหว่าง
ลูกเอกไม่ได้ขึ้นไปครับผม
รอสัญญาณจากเสียงหลวงพ่อนะครับ
พร้อมนะเตรียมนะ หนึ่ง สอง สามตัดเลย
สยันโต โหติยาโมเตสักยานังนันเทวาทโน เอวังภวังวิชโยโห หิทยาสุสยมังคะเล ปราชิตปัลลังเกสีเส ปะทเวโปคะเรนะภิเสเก สัพพะโหตานังอาคาป โต
เป่าดังๆหน่อย
เตสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหเทตังสุขันโนสุโห โตจะสุเยตังพระมจาริสุปตาเกนังกายกรร
ของเจ้าภาพ
วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนธัมมังปณิติเตปทากินังปทากินานิกัตตวานลพันตเท ปทากิเน
เอาหลังจากที่เราทั้งหลายตัดเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ ให้โยมออกนอกนอกบริเวณเด้อ
เพิ่นจะสวด
ให้ไปรวมกันอยู่ด้านหน้าทิศตะวันออก
ให้เพิ่นสวดซะก่อนก็ได้ครับ
พระสงฆ์จะได้ลงไปสวดทับลูกนิมิต
เอาเพิ่นให้เพิ่นสวดซะก่อน
ไม้ต่างๆอย่าเพิ่งเอาเด้อ
ให้เพิ่นสวดซะก่อนจะกลับมาแม่นให้เพิ่นสวดซะก่อน
หลังจากสวดทับเสร็จท่านจะมาสวดยักษ์
ให้เพิ่นสวดจังมาเอา
สีมา เรียบร้อยแล้วแล้วเราค่อยเอา
เอาไว้นี่แหละครับเพิ่นสวดซะก่อนมันสิบ่ขังเด้
ยัง
ยังยังยังเอาไว้ตรงนั้นแหละครับให้เพิ่นสวดแล้ว แม่นเอาไว้ก่อนไงเพิ่นสวดซะก่อน
เป็นภาพก็วางไว้ที่หลุมของตัวเองนั่นแหละ
เอาไว้ลุ่มลุ่มเจ้าของนะ
หลังจากที่หลวงพ่อ พักนิมิตเสร็จพระสงฆ์จะขึ้นมา
เอาไว้หันก็ได้ไอ้เพิ่นสวดแล้วซะก่อน
ทำพิธี
โยมออกมาบัด
ไปผูกพัทธสีมาที่อุโบสถ
จำไว้เด้อเจ้าของอะไรจังมาเอา
หลังจากสวดมนต์เรียบร้อยแล้ว
ให้เพิ่นสวดซะก่อนเด้อ
จึงจะลงไปที่ประรำ แล้วเราทั้งหลายค่อยเอาเด้อ
บรรยากาศครับผม
ไหม ต่างๆก็ดีมีดก็ดีอย่าเพิ่งเอาวางไว้ก่อนนะโยมนะ ของทุกอย่างวางไว้ก่อนยังไม่ได้สวดวางไว้ก่อนทั้งผ้ายันทั้งอะไรทั้งหมดนะเอาวางไว้ก่อนเด้อลูกเด้อ
เอาไว้ในหลุมครับเอาไว้ในหลุมก็ได้ เอาลงเอาลงหลุมหลุมไว้แล้วเพิ่นสิสวดซะก่อน
เอาวางไว้ก่อนเชือกอะไรต่างๆเอาผูกไว้ก็ได้นะอย่าเพิ่งเอาเด้อ
ให้เพิ่นสวดซะก่อนก็ได้ครับจังมาเอา
แล้วมารวมกันด้านหน้าส่งหลวงพ่อท่านในอำเภอ
เอาไว้ในหลุมครับมีดเอาไว้ในหลุมไว้
เชิญท่านนายอำเภอครับท่านนายอำเภอมาด้านหน้าโบสถ์
เอาไว้ในหลุมไว้
มาถือไม้มานี่ปาสาโนพระเทหลวงพ่อสิสอนให้มา
เพิ่นสิเพิ่นสิสวดซะก่อนเอาไว้ในหลุมไว้เลย จำได้อยู่ดอก
วาง ข้างบนหน่อย ท่านนายอำเภอ
ให้เพิ่นสวดก่อนก็ได้
ท่านปลัดอำเภอ
เอามีดไว้ในหลุมไว้ก็ได้ครับ
ท่านเจ้าภาพคุณเอกที่ย่างน้ำกันกันย่าง
เอามีดลงไว้ในหลุมไว้เลยครับ
คุณเต้เต้คุณตีครับน้ำพี
แม่น แม่นเฮ็ดคือเพิ่นนี่เฮ็ดคือเพิ่น
ที่ร่องวัด
เฮ็ดคือเพิ่นก็ได้ครับ
เจริญพรทั้งหน้าโบสถ์แล้วสิพายางออกทั้งแปดทิศ
โยมโยมมาอีกก็ได้ยืนอ้อมเดินอ้อมนี้ได้อยู่อ้อมรอบในนี้ได้
ครับรอบในก็ได้ครับหลวงพ่อท่านนายอำเภอมาผิด เย็นบุญไปนั่งในห้องบุญย่างบ่ได้
ฮะ ไปใส่
เอาโยมส่วนหนึ่งก็มารวมกันที่หน้าโบสถ์เด้อมันเป็นสักขีพยานเราทั้งหลายจะได้ตอบ หลวงพ่อจะทำพิธีทักนิมิต เวลาทักพระสงฆ์ท่านจะให้โยมประนมมืออยู่ด้านหน้าทุกรูปทั้งแปดรูปนะ
ให้แข็งแรงกับรวมพิธีน้ำเพิ่นก็ได้ครับโยม
เราจะเดินอ้อมโบสถ์ไปเรื่อยๆเวลาเวลาพระ
ถ้าแข็งแรงกับรวมพิธีน้ำเพิ่นก็ได้กับนายอำเภอนะครับ ไปยืนนายอำเภอ
ท่านทักนิมิต หลวงพ่อจะเป็นรูปทักเออสมมุติทิศตะวันออก หลวงพ่อจะทักนะสมมุตินะ
ปฏิทักษ์นิมิตแหละครับผม
ปุราติมายาติสายากิงนิมิตังทิศนี้มีอะไรเป็นนิมิต ให้โยมตอบว่าภาษาโนพันเต นะภาษาโนพันเตทิศนี้มีหินเป็นนิมิต เอาทดลองนะ ปุราติมายาติสายากิงนิมิตัง
ปาสาโนภันเต
บ่ออกก็ได้ถ้าแข็งแรงย่างน้ำเพิ่น
เอโส ปาสาโนนิมิตัง อันนี้โยมโยมไม่ต้องว่าให้พระว่า นะ คือความหมายก็คือว่าทางนี้มีอะไรเป็นนิมิต
ถ้าบ่ออกก็ย่างน้ำเพิ่นก็ได้ไปทำพิธีย่างอ้อมน้ำเพิ่น
โยมตอบว่ามีหินเป็นนิมิต
ยังดีเด้
พระสงฆ์ก็เลยหันมาหาพระบอกว่าทางนี้มีหินเป็นนิมิตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุราติมายาติสายากิงนิมิตัง
ปาสาโนภันเต
เอโส ปาสาโนนิมิตัง
สาธุภันเต
อ้าวไปลูกที่สองนะเสียงดังๆเด้อ นะเสียง ปัจฉิมายาทิสายะกิงนิมิตัง
ปาสาโนภันเต
เอโสปัสสโนนิมิตัง
สาธุภันเต
ปัจฉิมายานุทิสายะกิงนิมิตัง
ปาสาโนภันเต
เอโสปัสสโนนิมิตัง
สาธุภันเต
อุตตรายาติสายากิงนิมิตัง
ปาสาโนภันเต
เอโสปัสสโนนิมิตัง
สาธุภันเต
คณะเจ้าภาพครับผม และผู้มาร่วมบุญ
อ้าว ใกล้จะจบนะ อุตตรายานุทิสายากิงนิมิตัง
ปาสาโนภันเต
เอโสปัสสโนนิมิตัง
สาธุภันเต
อ้าวเชื่อมด้านทิศตะวันออกอีกรอบหนึ่งเด้อ ปุราธิมายาทิสายากิงนิมิตัง
มาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง
สาธุพันเต
อ้าวทีนี้ให้โยมไปรอด้านนอกโน่นเด้อพระสงฆ์จะได้ทำพิธีสังฆกรรม สังฆกรรมสวดผูดผูกพัทธสีมาโยมออกนอกทั้งหมด แล้วก็ในขณะที่สวดต้องมีคนดูแลหน้าประตูด้วยอย่าให้สุนัขอะไรวิ่งเข้ามาเด้อ นะ มีมีมีคน มีนายทวารประตูด้วยนะสมานสังวาสังเอกโพสถัง ยัตสายสมโตขมติ เอเตหินิมิตเตหิสีมาสัมมติ สมานสังวาสาเอกโพสถา สมานสังวาสายเอกโพสถายาสัมมติ โสตุญหาจายาสนกมติโส ภาสยา สัมมตา สัมมตาสีมาสังเคนะสมานสัง เอเตหินิมิตเตหิสมานสังวาสาเอกโพสถา อามติสังคัสสะ ทัสมาตุนหิ เอวเมตัง ภารยา มิ สุนาตุเมพันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสัมมตาสมานสังวาสาเอกโพสถา ยาทิสังคสะปะตะกัลลังสังโฆตังสีมังติกิวเลนวิปวาสัง สัมมันเนยะตเปตวาคามัญจาคามุปจารัญจาเอสายติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ ยาสาสังเคนะสีมาสัมมตาสมานสังวาสาเอกโพสถา สังโฆ ตังสีมังติกีวเลนะวิปวาสังสัมมติ
เพิ่นกำลังเก็บ ของครับศิลปินผู้ไทย
ตเปตวาคามัญจาคามุปจารัญจา ยัสสายสมโตคัมมติ ตัง เอติสาสีมายะติเกวเลนะวิปวาจัสสะสัมมติตเปตวาคามัญจาคามุปจารัญจาโส ตุนหัสสะ ยัสสะนาคมติ โส ภาสยา สัมมตาสาสีมาสังเคนะ ติกิวเลนะวิปวาโสสัมมโต ทิปวาโสทเปตวาคามันจาคามุปจารัญจา หามาติสังคัสสะ ตัสมาตุเน เอวเมตัง ภารยา มิ เอาสาธุพร้อมกันสาธุ สาธุ สาธุ มันมีการสวด ผูกพัทธสีมาขออนุโมทนาต่อไปคณะสงฆ์ จะได้ลงไปที่
คือค่าเดี๋ยวเก็บกันสิแล้วแล้ว
ปะรังเด้อแล้วก็
มนต์คณะสงฆ์นะครับ
เสร็จแล้วครับผม
นิมนต์ที่อาสน์สงฆ์ที่เดิมนะครับ